Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยด่านใหม่กันนะ เมื่อวานเราเล่นด่าน Metal Slug Super นะครับ ด่านยากไปก็ได้ตัวนี้มาเฮียกุทาโร่นะครับเฮียกุทาโร่โอเค อย่างน้อยๆเราก็ยังมีแมวอีเวนต์นะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวละครในอีเวนต์นี้ มาอยู่ในทีมแล้วนะครับ มาอยู่ในกองทัพแมว มาอยู่ในเซตคอลเลกชันที่ผมกำลังสะสมอยู่นะครับ นี่เก่งกับอะไรบ้าง มีความอดทน Survival Letter Attack มีอัตราการรอดชีวิตนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรไปมาต่อกันด่านนี้ครับทุกคน เทศกาลวัฒนธรรมนะครับ มีดอกแมวใหม่ครับ แมวหาบเล่ อยากได้ งั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราเล่นด่านนี้ให้จบเลยแล้วกันนะครับ ไปลุย ไส้กรอกไม่มีเนื้อ แป้งล้วนๆสินะ <laughs> ชื่อด่านนี้คือกวนๆนะครับ ไส้กรอกไม่มีเนื้อ แป้งล้วนๆเพียวๆเลยสินะ เฮ้ยบรรยากาศเหมือนไอ้นี่เลยอะบรรยากาศเหมือนงานกีฬาสีโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวนะ ไอแมวหาบเล่นี่คือร่างจริงมันคือไอตัวนั้นมันอะตัวที่อยู่บนกำแพงอะ <laughs> คล้ายๆเนาะ ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยได้ เอาพลังงานหมด อากาศทอดน้ำมันก็คือไม่มีอะไรเลย เอาอากาศไปทอดน้ำมัน ได้น้ำมันร้อนๆมานิดนึง ผมขอเอาแมวราเมนเข้าทีมดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กว่า ไปลุยกันเลย อากาศทอดน้ำมัน คือเกมนี้มันตั้งชื่อด่านแบบ อ๋อ ด้านบนป้อมใช่ไหมแมวตัวนั้นน่ะ แมวที่เขาจะแจกครับ แมวหาบเล่ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเก่งกับธาตุอะไรนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์จะดีมากเลย คือตอนนี้ใจอยากได้ตัวที่เก่งกับอากุ ตัวที่เก่งกับเทพครับ เพราะเก่งกับเทพ เก่งกับอากุผมมีน้อยมากเลย ตัวอื่นยังพอสรรหาได้ อ้อ ธาตุซากอีกตัวหนึ่ง ได้ตัวนำโชคมา1ใบ ด่านต่อมาครับ ไม่เกรียมจนพอดี <laughs> ทำไมมันดูย้อนแย้งจังวะ ไม่เกรียมมันคือไม่พอดีแล้วนะ ใช่ไหม คำว่าไม่กับคำว่าเกรียมอ่ะ คือมันดำปีไปแล้วไง แต่คำว่าจนพอดีนี่คืออะไร โอ้ เฮ้ยผมว่าด่านนี้มันเหมาะกับมือใหม่นะ คือด่านมันไม่ได้ยากมากอะ เอาแมวธรรมดามาสู้น่าจะสู้ได้สบายๆนะครับ ต้องไปดูด่านหลังๆอันนี้ก็คือนกหาบเล่เหมือนกันใช่ไหม นี่ ฟาดมันเลยลูก เดี๋ยวเจอตองยอง ธาตุขาวใช่ไหม นี่เรียบร้อยเลยตูมเดียว ได้รับตั๋วนำโชคด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหมุนตอนจบคลิปแล้วกัน อ้อ เดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มตัว platinum ให้ดูด้วยนะครับ ว่าผมได้ตัวอะไรมา ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ ด่านต่อมา ไม่ออร์แกนิกเท่าไหร่ แสดงว่าใช้ยาฆ่าแมลงไปหน่อยนึงใช่ไหม สารภาพมาตรงๆ <laughs> ชื่อด่านมันกวนจริงนะ มันกวนอะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันดูกวนๆ มาธาตุขาวใช่ไหม ธาตุขาวแบบนี้เจอไปเลย ต้องยองตุ้ม ต้องยองบอกยังไม่ได้ตูมเลย <laughs> ยังไม่ทันจะตูมเลยมันตุยไปก่อนแล้ว เรียบร้อยครับ ได้รับชัยชนะมาอีกแล้วนะ ได้ตัวนำโชคมา1ใบ โอเค ด่านต่อมาครับ คงต้องเปลี่ยนอะไรอะ เป็นกระทะแบบนี้ ทอดอากาศอะไรนะ อากาศทอดน้ำมัน ใครเป็นคนคิดเมนู กินน้ำมันเพียวๆเลยก็ได้ใช่ไหม ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยกินแล้วจะอบอุ่นนะครับ แต่ประเทศไทยกินแล้วร้อนเลย <laughs> ประเทศไทยเป็นอะไรที่แบบร้อนจริง Welcome มีตัวหน้าคือหินอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอเรียกตองยองก่อนนะ ธาตุขาวแบบนี้ต้องตองยองครับ มีธาตุแดงด้วย ตองยองระเบิดเลย นั่นแหละมันยอดมาก ตองยอง มีธาตุแดงว่ะ ธาตุแดงบอกเลยว่าเสร็จแมวส่งของแน่นอน ไม่ค่อยได้เอาออกจากทีมเท่าไหร่นะ ยกเว้นบางด่านครับ เฮ้ยภารกิจสำเร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยออกไปดูครับ ติดลบตลอด ในเรื่องอะไรอะช่วยบอกด้วยสิ เฮ้ยด่านนี้มันมีแบบมงกุฎไหมอะ เมื่อวานก็คือเล่นด่านซูเปอร์ไปไม่คิดว่ามันเป็นด่านยากไง โอ้โห กว่าจะผ่านด่าน4มงกุฎไปได้ อัพแมวรัวๆครับ สุดท้ายก็คือผ่านจริงๆ แต่ว่าใช้เวลาเล่นประมาณชั่วโมงกว่าๆ ติดแงกอยู่ด่านนั้นครับ เฮ้ยด่านนี้มีธาตุดำ แต่ธาตุดำก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ยกเว้นบางด่าน ตอนนี้มันติดอยู่ด่านหนึ่งที่มันมีธาตุดำอะ จำชื่อด่านไม่ได้ ติดแงก นี่จะว่าเล่นด่านพระเจ้าแมวยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> พอดีมันมีอีเวนต์ทุกคน แล้วต้องมานั่งเคลียร์คลิปของอีเวนต์นี้ก่อนนะ เรียบร้อยครับ ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน หมดยัง อ้าวหมดแล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม โอเค ได้อาหารแมวอีก 30 กระป๋องนะครับ ผมจะพยายามเก็บให้ได้ 3,000 กระป๋องเพื่อที่จะสุ่ม ตู้ ในวันที่เท่าไหร่อ่ะ 15 มั้ง จะทันหรือเปล่าไม่รู้ ผมกำลังคิดว่าผมจะสุ่มตู้ไว้นั่นดีไหม หรือไม่ก็อาจจะเก็บ อันนี้ไว้นะครับ อาจจะเก็บ อาหารแมวไว้สุ่มวันที่ 15 เลย ส่วนไอ้บัตรทองอ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มเล่นๆดูแล้วกัน อยากได้ตัวละครที่มันเป็นตัวอย่างมาโคฟิโอก็ได้ครับ หรือตัวผู้หญิงก็ได้นะ มันเป็นตัวแรไงทุกคน พอมันเป็นตัวแรแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะได้ง่ายกว่า หุยสร้าง damage มหาศาลกับเทพเหรอ เฮ้ยแบบนี้ต้องอัพแล้วทุกคน อัพร่าง3เลยดีกว่าเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ เราไม่ค่อยมีตัวที่แบบสร้าง damage มหาศาลกับเทพไง ส่วนใหญ่มีแต่กระแทกเทพ กับอึดกระเทพ นี่ไง โอ้โห damage มหาศาลด้วยว่ะ ต้องร่าง3อะผมว่า เอาไป combo กับแมวราเมนน่าจะช่วยได้นะครับ สมมตินี้ก่อน ดึง ได้อะไรก็ดีทั้งนั้นนะ เอาไปอัพเลย เดี๋ยวจะอัพให้เต็มเลยครับ ใกล้จะปลดล็อก max บวก60แล้วนะผมนะ อีกนิดเดียว จะดึงแมวหมอนข้างครับ อัพไปเรื่อยๆได้นี่ด้วย แมวกิ้งก่าลองเอาไปใช้แล้ว นึกว่าจะโจมตีระยะไกล ใกล้มาก โจมตีใกล้มากXP รัวๆครับ เน้นรับทีนอย่างเดียวนะแมวพวกนี้ โอเค ไปสุ่มตัว platinum ก่อนจบคลิปกันดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะทุกคน แล้วก็ช่วยมาบอกหน่อยว่า มันโอเคไหม ตู้นี้นะครับ Platinum Capsule วันเดือนปีตูม แท้แด้ ไม่ซ้ำนะครับ ชื่อ นาริตะ โคฮิเมะครับ ทำไมชื่อเหมือนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ชะลอสีดำกับซอมบี้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้ในด่าน ซอมบี้นะครับ น่าจะช่วยได้เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวขอลองก่อน แต่ถ้าใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับ Uber ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วง2 ทุ่มนะ ก็ยังลง2คลิปเหมือนเคยครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนเวลาอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับ ก็จะลงประมาณ4 โมงเย็นกับ2 ทุ่มละกันนะครับ ขอดูยอดวิวก่อนว่าจะประมาณไหน สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าไม่ดีก็แค่หันหลังกลับ ต่างคนต่างเดินไปเผชิญทางใครทางมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ฉันคนนี้เกิดมาก็แค่ตัวคนเดียวเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหรมันธรรมดา